สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่ คอสทู นะครับพัทยา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป survey ว่าที่เนี้ยมีส่วนกลางหรือมีห้องพักเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ตามกันมา ตอนนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวห้องพักนะครับที่ คอสทู นะ วันนี้เราพักห้องแบบ two bed pool villa เราพักอยู่ที่ห้องเบอร์ สี่ศูนย์หก นะ พอเปิดเข้ามาทุกคนก็จะเจอในส่วนที่มันเป็นพูลวิลล่าก่อน ก็คือสระว่ายน้ำส่วนกลางนะ ความสูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนเขาเรียกว่า master bedroom นะ อยู่ทางด้านหน้า ส่วนอีกห้องหนึ่งจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราปิดประตูอ่ะ อ่ะ จะ จะบอกทุกคนว่า ใครเผลอปิดประตูไปเข้าไม่ได้นะ ที่นี่ต้องใช้คีย์การ์ดแตะนะ อันนี้เป็นจุดที่ห้ามพลาด เราโดนไปแล้ว ตอนนี้เราพักอยู่ที่ห้องเบอร์ สี่ศูนย์หก นะ อ่ะ ชิบหรอ ไม่ได้เอาการ์ดออกมา อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆก็คงจะได้มาเล่นตรงพูลวิลล่านะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ คนที่จะว่ายน้ำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ทุกคนมาอาบน้ำตรงนี้นะ โอเค จะบอกว่าพูลวิลล่าที่นี่คือ สองชั้นนะครับ ก็คือเป็นแบบ duplex เนอะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องส่วนกลางนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องนอน สองห้องนอนนะ เราจะเริ่มกันที่ข้างล่างก่อน เปิดเข้ามาทุกคนก็จะเจอส่วนกลางที่เป็นส่วนทีวี ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นบันไดวนที่ขึ้นไปชั้นสองนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนของ sofa bed เขาก็จะให้ของเรามานะ ก็คือจะมีรองเท้า มีผ้าที่ไว้เล่นกับสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคนที่อยากจะรีดผ้านะ แล้วก็มีร่ม มีไม้ตียุงให้ทุกคนใช้บริการ อันนี้ก็ไว้สำหรับกินข้าว อ่ะ แล้วมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นส่วนโซนที่เป็นหลังบ้านนะ คนที่นอนห้องนอนหลังบ้านก็จะเห็นเป็นวิวแบบคล้ายๆวิวสวนตรงเนี้ย ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนที่มันเป็นของตัวครัวนะ อันนี้เป็นก็คือเป็นครัวฝรั่งนะ สิ่งที่เขาให้เรามาก็คือว่าเขาให้เครื่องชงกาแฟมาเป็นแบบแคปซูลนะ อันนี้คือทานได้เลย แล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยให้มาสี่ขวดนะครับ ส่วนตรงนี้คือส่วนที่เสียเงินทั้งหมดเลย คนที่ทานแอลกอฮอล์แล้วก็ไวน์นะ แล้วถามว่ามีอะไรบ้าง คนที่อยากจะทำอาหารก็ทำตรงนี้ได้นะ เพราะว่าเขามีเป็นพวกอุปกรณ์ให้เราเนี่ยจานชาม ซื้ออะไรเข้ามากินได้หมดตรงนี้ แล้วก็มีไมโครเวฟให้เราอุ่นอาหารได้ด้วย นี่ หนึ่งอันนะ เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นใน part ที่เป็นตู้เย็น ที่นี่เขาให้น้ำแข็งมาห้องละหนึ่งถุง ถ้าจะเอาถุงที่สองเขาบอกเสียห้าสิบ ร้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่เสียเสียเงินนะ อันนี้คือชำระเงินทั้งหมดยกเว้นน้ำเปล่า ที่เมื่อกี้เราแช่ไปแล้ว อ่ะ แล้วตรงนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นแก้ว ของ คอส ทู อันนี้เป็นไฟ โอเค อ่ะ เมื่อกี้เราพาทุกคนไปรีวิวที่เป็นส่วนกลางห้องนั่งเล่น ห้องทานอาหารเนาะ เรียบร้อยแล้ว เราพามาดูในส่วนห้องน้ำบ้าง ข้างล่างเขาให้เป็นห้องเหมือนกับ powder room เนาะ ก็คือเหมือนกับเป็นห้องที่ไว้เข้าห้องน้ำอย่างเดียวไม่ได้คือ ไม่มีอ่างอาบน้ำใดๆทั้งสิ้นนะ อันนี้ก็คือไม่มี shower box นะครับ อันนี้ไว้ใช้ในส่วนกลางสำหรับแขกที่มาชั้นล่างเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรีวิวในส่วนที่เป็นชั้นสองนะ ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เป็น two bedroom นะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไป อ่ะ เราจะพาทุกคนมารีวิวในส่วนที่เป็นห้องนอนบ้างนะ เราเริ่มต้นจากห้อง master bedroom นะ อันนี้คือ master bedroom นะ ก็คือจะเป็นขนาดเตียง king size หก ฟุตนะครับ อ่ะเรามาตรงนี้ก่อนเลย ดูว่าในตู้เสื้อผ้าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาได้ตู้เซฟหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ มีไดร์นะ ปกติ อ่ะ อันนี้เป็นที่ตากผ้า แล้วก็มี pillow ให้เราหนึ่งอัน ประมาณนี้ ทีวี อันนี้ก็เป็นโซนที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น sofa bed นะครับ ให้นั่ง อ่ะ ไฮไลท์ห้องนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู คนที่นอน master bedroom ก็จะได้ take view ที่เป็นพูลวิลล่าหน้าบ้านเลย ห้องที่เราพักนี่เป็นห้องมุมด้วยนะ ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ เข้ามาก็จะเจออ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น shower box โถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำให้เราหนึ่งใบเนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องนอนที่สองกันต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะพามารีวิวในห้องนอนที่เป็นห้องนอนที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นเตียง twin นะ ขนาด สามจุดห้า ประมาณนี้ แล้วก็จะมีที่ชาร์จ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้โรงแรมรุ่นใหม่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี้ โรงแรมรุ่นใหม่ๆเนี่ย ข้อดีก็คือว่าเขาจะเป็นที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี ก็จะแตกต่างกับโรงแรมรุ่นเดิมนะ ก็เหมาะสำหรับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป อันนี้ผมว่าดี มีประโยชน์ อ่ะ มาดูในส่วนที่ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นทีวีนะ ปกติหนึ่งเครื่อง อันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งไป อ่ะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้เขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้เป็นชุดคลุมอาบน้ำสองชุด แล้วก็มีรองเท้าเนาะ แล้วก็เป็นราวตากผ้า อันนี้คือวิวหลังบ้านนะ ก็จะไปเห็นหลังบ้านคนอื่น <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรีวิวในส่วนที่เป็นห้องน้ำ ตามมา ก็จะเป็นเอ่ออันนี้คืออ่างล้างหน้าเนาะ มี shower box โถสุขภัณฑ์นะครับ ประมาณนี้ เราพาทุกคนมารีวิวก็คือที่เป็นห้องพักแบบ Two Villa นะ ขนาดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรนะครับ เป็นห้อง duplex สองชั้นเนี่ย เราจองในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ราคาเน็ตหลังจากที่เราจ่ายเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันสิบเอ็ด บาทนะครับ แต่ราคานี้ไม่รวมอาหารเช้านะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานอาหารเช้าคือต้องจ่ายเพิ่มคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าอยากได้แบบ Floating Breakfast ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปรีวิวในส่วนกลางกันบ้าง ตามกันมา นี่คือบรรยากาศโดยรอบของ ที่พักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูในส่วนที่เป็นสปาบ้าง ตามมา แล้วก็มีในส่วนของฟิตเนส ให้ใช้บริการครับ เป็นมุมเล็กๆเนาะ อันนี้คือโซนที่จอดรถ สวัสดีเช้าวันถัดมาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องรับประทานอาหารเช้านะครับ ที่ตัว คอสทู นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทานอาหารเช้าแล้ว อันนี้ อันนี้คือ American breakfast นี่ หน้าตาก็ดูดีนะ ร้านนี้คืออะไรนะ Egg Benedict แซลมอนลมควันนะครับ แล้วก็มาพร้อมชุดนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตหาเงินก่อน โอเคครับ เราพาทุกคนมารีวิวที่ ครอสทู พัทยา Oceanphere นะครับ สองวัน หนึ่งคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ